สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าจะมาทำน้ำมะกอกนะพอดี ที่เดินไปบ้านนู้นเขาหล่นลงมานะเขาไม่กินไม่กินกันเห็นมะกอกน้ำไม่มีเม็ดป้าก็เลยเอามาล้างสะอาดนะแล้วก็เราจะมาทำน้ำ มะกอกปั่นกัน แล้วกรองนะคะอันนี้ที่กรองมาแล้วนะ กรองเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะน้ำเชื่อมก็คือน้ำตาลที่เราเชื่อม ใส่ไปแล้วแต่ตามชอบนะคะใครชอบหวานชอบ ไม่หวานยังไงก็ จัดไปเนาะ ถ้าใส่สี่ ทัพพีนะคะแล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งลงไป ใส่น้ำแข็งยูนิตลงไปน้ำแข็งป่นก็ได้ แต่ต้องให้มันเล็กๆหน่อยนะ มันจะได้ ปั่นได้ละเอียดง่ายๆ หลังจากนั้นเราก็จะปั่น ทำการปั่นเลย ใครชอบหวานก็ใส่เยอะนะคะใส่น้ำตาลเยอะๆ จะปิดไม่ลงล็อก อ่าเมื่อกี้ยังปิดลงล็อกอยู่เลยอันนี้จะไม่ลงล็อกซะแล้ว โอเคเราก็ปิด เราก็กรองนะคะ กรองก็ละลาย โอเค เรากะว่าละลายแล้วเราก็โอเคเราก็จะใส่แก้ว ใส่แก้ว ใส่แก้วอันนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะได้น้ำมะกอกน้ำ ชื่นใจแล้วก็เราก็จะใส่บ๊วยลงไปนะ บ๊วยเค็มนะ บ๊วยเค็ม ถ้าเราดูแบบนี้เราก็จะใส่ไปสี่เม็ดเนาะ บ๊วยเค็มเราใส่ไปสี่เม็ด ก็จะเป็นลักษณะนี้ โอเคค่ะ ชื่นใจชื่น